สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือคนน่าคุยกับผมเคนโดนะครับคุณผู้ชมครับคนน่าคุยวันนี้ผมจะคุยกับคุณแม่หัวใจแกร่งนะครับคุณแม่ท่านนี้เธอมีลูกครับและลูกของเธอเป็นโรคหัวใจต้องใช้เงินกว่า3ล้านบาทในการผ่าตัดนะครับเธอฝ่าวิกฤตชีวิตทั้งหมดด้วยธุรกิจออนไลน์เธอทำได้อย่างไรครับไปคุยกับคนน่าคุยวันนี้นะฮะคุณจอยวิไลลักษณ์ยาวิชัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เป็นคุณแม่ที่หัวใจแกร่งมากๆจริงๆ
ฝึกหัดมานานมากเลยค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยมันคงเป็นวันที่เรามืดแปดด้านเหมือนกัน
มากเลยค่ะพี่
ไม่รู้จะรักษาลูกยังไงเงินตอนนั้นก็ไม่มี
ใช่ ไม่มีเลย
เราย้อนกลับไป การทำงานของคุณจอยก่อนที่จะเจอธุรกิจออนไลน์ที่มันเปลี่ยนชีวิตเราแล้วก็เปลี่ยนชีวิตลูกเราด้วยนี่นะฮะก่อนหน้านั้นทำอะไรมาก่อนครับ
อือฮึ จอยเป็นพนักงานประจำค่ะ อยู่สำนักงานบัญชีนะคะ ประจำกับธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับแต่พอทำงานประจำไปเรื่อยๆเราก็มีครอบครัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลูก
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งทุกคนที่ทำงานประจำก็คิดว่าอ่ะชีวิตเราเนี่ยมันมี fixed cost ก็อาจจะมีค่าบ้านค่ารถค่าเทอมลูก
พอเริ่มมีครอบครัว พอเริ่มมีลูกตอนนี้เริ่มแล้วค่ะว่าเหมือนกันชีวิตมีค่าก็
ฮะ ครับ
ผันตัวเอง พอรู้สึกว่างานประจำอ่ะมันค่ารายได้เนี่ยไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายแล้ว
ฮะ ครับ
ก็เลยผันตัวเองมาเริ่มมาแบบทำธุรกิจส่วนตัว
คือตอนนั้นต้องทำงานประจำไปด้วย
ใช
และทำธุรกิจเสริมไปด้วย
่ ใช่ค่ะ
เราต้องเหนื่อยถึง2เท่า
ใช่ค่ะสามเท่าเลยเลี้ยงลูกด้วย
เพราะว่า สามเท่าด้วยต้องเอาเวลามาเลี้ยงลูกอีก
อ่าฮะ ใช่ค่ะถูกต้อง
โอ้โหเป็นผู้หญิงที่มีค่าจริงๆค่าเยอะมาก
<laughs> เยอะจริง
นะฮะ ช่วงนั้นเองเนี่ยนะครับเริ่มเกิดภาวะเงินฝืดเคืองแล้วหรือยัง
ๆคือจริงๆเนี่ยของจอยเนี่ยลูกสามคน
ฮะ
คนที่หนึ่งคนที่สองเนี่ยเราคิดว่าเราก็ทำได้คิดว่าตัวเองทำได้ตัวเองเก่งนะคะแต่พอมีคนที่สามเนี่ยนะคะคนที่สามเนี่ยน้องมาพร้อมกับโรคประจำตัว
ครับ อ่ะฮะ ครับ
นะคะน้องเป็นโรคหัวใจนะคะมีหัวใจสามห้องตั้งแต่กำเนิด
ฮะ ครับ
คุณหมอก็บอกว่าโรคเนี้ยโรคหัวใจเขาเรียกหัวใจพิการแต่กำเนิดหัวใจมีสามห้อง
ฮะ ครับ
โรคเนี้ยนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในวัยเบบีวัยทารกเนี่ยก็จะประมาณเคสเนี่ยคือหนึ่งในล้านที่จะเจอเคสแบบนี้
ครับ เหมือนแบบแจ็คพอตเลย
มากเลย
คราวนี้ เราก็เริ่มคิดในหัวแล้วว่าค่าใช้จ่ายที่เราเป็นผู้หญิงมีค่าเนี่ย
ใช่
คือค่ามันเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยนะฮะงานประจำก็ต้องทำงานเสริมก็ต้องทำและตอนนี้เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลลูก
ใช่ค่ะ
ซึ่งเกิดมาเนี่ยมีภาวะหัวใจที่ผิดปกติ
ใช่ค่ะ
คุณหมอเริ่มบอกได้ยังว่าเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการรักษาลูกเราเนี่ย
คือตอนแรกที่คุณหมอแจ้งนะคะว่าน้องเนี่ยจะต้องฉีดสีก่อนนะ
ครับ
การฉีดสีเป็นการแค่ตรวจ
ฮะ
เพื่อจะให้เจอว่า มีปัญหาอะไรบ้างในหัวใจ
ครับ
นะคะตอนที่ตรวจเนี่ยคุณหมอบอกว่าใช้เงินใช้ค่าใช้จ่ายประมาณแสนตอนนั้นประมาณ120,000
อือฮึ
นะคะเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะคะแล้วเงิน120,000ก้อนนั้นเป็นเงินที่จอยเก็บมาทั้งชีวิต
ฮะ
เป็นเงินเก็บเลยของครอบครัวทั้งชีวิต ก็เลยบอกคุณหมอว่าไม่เป็นไรค่ะคุณหมอเต็มที่เลยพอฉีดสีเสร็จนะคะคุณหมอเนี่ยเรียกเข้าไปคุยนะคะคุณหมอเรียกเข้าไปคุยแต่ตอนที่เรียกเข้าไปคุยเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณหมอถามประวัติเราประวัติครอบครัวว่าเป็นยังไงอะไรไงบ้างและที่มันสะดุดเลยอะค่ะเรียกนัก
ครับ ฮะ
สังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาลไปด้วยก็คุยคุณหมอก็ตรวจนะคะคุณหมอตรวจโรคคุณหมอก็คุยว่าพอดีน้องเนี่ยอธิบายโรคเราว่าน้องเป็นโรคหัวใจ3 ห้องนะมันต้องมีการผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมลิ้นหัวใจนะคะ
ครับ อือฮึ
ค่าผ่าตัดเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ3ล้านบาท
3 ล้านบาท เยอะมากสำหรับผู้หญิงที่ทำงานประจำและมีรายได้เสริมอีกนิดหน่อยจากธุรกิจเล็กๆของเธอซึ่งไม่มีทางพอ
แหละ
วินาทีแรกที่คุณหมอบอกว่าคุณจอยต้องเตรียมเงิน3 ล้านบาทในการรักษาลูก ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงอะ
มันเหมือน สายฟ้าเนี่ยฟาดลงมาเลย
อืม
คือมันไม่ใช่แค่3ล้านค่ะพี่กันโด แต่มันจะเป็น3ล้านบาทต่อครั้ง แล้วคุณหมอบอกว่ากว่าน้องจะโตเนี่ย3ครั้งค่ะตอนนั้นก็ตอนที่เขาเรียกเข้าไปคุยเนี่ย สงสัยอย่างเดียวว่าทำไมต้องเรียกนักสังคมสงเคราะห์มาคุยกับเรา
ครับ
พอคุยเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยถึงรู้ว่าอ๋อ เขาต้องเรียกมาเพื่อจะสงเคราะห์อะไรเราได้บ้าง
อืม
คือตอนนั้นมันรู้สึกว่ามันเจ็บหัวใจอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ครับ
มันต้องยังไงมันก็ต้องผ่านไปให้ได้
คือเจ็บปวดมากคุณผู้ชมวินาทีที่เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายมากมายขนาดนี้มากองอยู่ตรงหน้าโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
ใช่ค่ะ
ซึ่งชีวิตคนปกติไม่มีใครเตรียมเงินมากขนาดนี้หรอกในการรักษาอะไรบางอย่าง รักษาเราเองรักษาลูกหรือเอาไว้ใช้กับพ่อกับแม่คือถ้าทำงานปกติแล้วเนี่ยเงินสะสมขนาดนี้ถือว่ามาก
มากมาก
และวินาทีนั้นเราไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
แต่ต้องหาเงิน3 ล้านในการผ่าตัดลูกให้ได้
ใช่ค่ะ
ในครั้งแรก จะให้นักสังคมสงเคราะห์ เข้ามาช่วยทั้งหมดมันก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ค่าใช้จ่ายยังไงเราต้องหาเพื่อรักษาลูกนะฮะตอนนั้นคุณจอยต้องวางแผนแล้วแหละ ถ้าไม่รักษาลูกเราอาจจะเสียลูกไป
ใช่ ใช่ค่ะ
วางแผนในหัวเรายังไงบ้าง
ตอนแรกเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าจะหาเงินทางด้านไหนบ้างจะหาเงินตรงไหนได้บ้างนะคะก็ทุกวิถีทางเลยนะคะทุกวิถีทางอะไรที่เป็นโอกาส เรารับหมด
ครับ
เริ่มนะคะเริ่มแบบว่ามาทำเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะโดยคิดว่าเราเนี่ยผลิตเองดีกว่าทำแบรนด์เองเพราะคิดว่าถ้าเกิดสมมติเราเป็นเจ้าของแบรนด์เราผลิตสินค้าเองเนี่ยก็มันเหมือนกับเราเข้าถึงต้นทุนที่ถูกนะคะพอขายบนโลกออนไลน์เนี่ยมันน่าจะได้กำไรที่ดี
ครับ ฮะ ครับ อือฮึ
นะคะแต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะคะเงินเก็บที่เราคิดว่าเราต้องมาเก็บต่อแต้มเพื่อจะรักษาลูกเนี่ย
ฮะ
ก็ลงทุนทั้งหมด
คือลงทุนเพื่อจะคิดว่าจะได้กำไร
ใช่ค่ะ
ในการมารักษาลูกแต่การลงทุนหมดหน้าตักในวันนั้นคือหมด
ใช่ค่ะ หมดเลยค่ะ
หมดก็คือไม่ได้กำไรคุณผู้ชมแทนที่จะได้เงินรักษาลูกก็ไม่ได้เงินเก็บที่พอจะมีอยู่ก็หมด
ใช่ค่ะ
กับการตัดสินใจ ที่คิดว่าถูกต้องในวันนั้นคือการเป็นเจ้าของแบรนด์และขายของออนไลน์
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เลย
พอมันพลาดแล้วอ่ะลุกขึ้นสู้ยังไงต่อคุณผู้ชมนี่ผมลุ้นแทนเลยนะเพราะว่าลูกเนี่ยป่วย ดูแลลูกก็ต้องดูเงินในกระเป๋าก็หมดแล้วแล้วทำยังไงต่อฮะ
ก็อย่างที่บอกค่ะจอยเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่ตลอด
ครับ
โอกาสอะไรที่เข้ามาก็จะคว้าไว้ตลอดนะคะก็ได้มีโอกาสนะคะรู้จักกับคุณพอวรัตพลวรัตวรกุลนะคะก็มาคุยในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ที่ใช้ระบบนะคะตอนนั้นก็รู้สึก
ครับ
เอาวะอะไรก็เอา
อือฮึ
นะคะก็ตัดสินใจเข้ามาศึกษาค่ะคือต้องบอกว่าเริ่มต้นใหม่เลยจากศูนย์เลยอะค่ะเรียนรู้ทุกอย่างที่เป็นเครื่องมือเรียนรู้ทุกอย่างที่เป็นระบบเรียนรู้ทุกอย่างจากการสร้าง
ครับ อือฮึ
จะขายแบบไหนจะต้องสร้างยังไงนะคะ
ครับ
เริ่มเรียนรู้หมดเลยอะไรที่คุณพอแนะนำ
ฮะ
นะคะว่าต้องทำแบบนี้นะคะพี่เป็น step แบบนี้นะเขาก็จะมี step มีขั้นตอนเพราะทำระบบไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ อือฮึ
นะคะก็บอกว่ามันสามารถทำให้เราอะมั่นใจได้ว่าลูกเราปลอดภัยอะ
ครับ และคุณจอยเองก็หาเงินก้อนแรกในการเตรียมที่จะผ่าตัดให้กับน้องได้
ค่ะ
ตอนนี้ขั้นตอนในการรักษาดูแลน้องเป็นยังไงฮะ
ก็คุณหมอเนี่ยนัดเอ็กโคนัดเอ็กซเรย์นะคะก็ทุกเดือนนะคะ1เดือนก็พาเขาเข้ามาตรวจที่ศิริราชนะคะก็เป็นอย่างเงี้ยทุกเดือนค่ะ
ครับ ครับ
follow คุณหมอ follow ตลอดนะคะก็ตามอาการคุณหมอก็บอกว่าดีแต่อาการดีขึ้นนะคะอาการดีขึ้นคือไม่กำเริบหนักกว่าเดิม
ครับ ฮะ ครับ
อาการดีขึ้นก็ตอนนี้ก็รอ follow อย่างเดียวค่ะ
คือถึงแม้ยังไม่ได้ผ่าตัดนะคุณผู้ชมแต่ค่าใช้จ่ายระหว่างทางอ่ะ
โอ้โห
ค่าใช้จ่ายระหว่างทางที่ให้น้องใช้ชีวิตได้ตามปกติก็ไม่น้อย
ใช่ค่ะไม่น้อยเลย
ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยชีวิตไม่ได้มาถึงตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ง่ายๆคือทุกครั้งที่มาโรงพยาบาลเนี่ยต้องเตรียมค่าใช้จ่ายไว้ประมาณ 10,000 บาทนะคะเพราะว่าเอ็กโคแพงมากนะคะเอ็กโคเอ็กซเรย์แต่ละครั้งเนี่ยค่ะ
ครับครับ ฮะ
ก็ค่าใช้จ่ายเยอะก็คือเฉลี่ยหนึ่งเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ย
ครับ
สมมติเฉลี่ยต่อเดือนเดือนละ 10,000 บาท
ฮะ
ถ้าตอนนั้นมานั่งตัวเองย้อนคิดกับว่าถ้าเกิดไม่ตัดสินใจแล้วยังรู้สึกมั่นคงกับงานประจำ
ครับ ฮะ
ไม่มีทางเลยที่วันนี้แค่ตรวจยังตรวจไม่ได้
ครับคุณผู้ชมครับชีวิตของพี่จอยเองเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่ผมเห็นนะหนึ่งคือพนักงานประจำที่จะเลือกที่จะให้อิสระกับชีวิตของตัวเองสองคือคุณแม่ซึ่งต้องรับผิดชอบลูกโหบางคนก็มีลูก 2-3 คนนะเหมือนกับที่คุณจอยมีเนี่ยนะฮะคือต้องให้ชีวิตกับลูกให้เวลากับลูกค่อนข้างมากงานออนไลน์ของ The iCon เนี่ยอยากให้เน้นย้ำหน่อยว่ามันตอบโจทย์ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งอะที่ภาระเยอะจริงๆอะมันตอบโจทย์ยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนมองว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ย
ครับ
เข้ามามีบทบาทในชีวิตเยอะมากโดยเฉพาะวิกฤตในช่วงแบบนี้
ฮะ ครับ
นะคะมันก็เหมือนกับจอยย้อนกลับไปว่าในช่วงที่จอยเจอวิกฤตในช่วงแบบนั้นมันไม่ต่างอะไรกันเลยกับตอนนี้นะคะแต่พอให้โอกาสตัวเองแล้วเข้ามาศึกษาในระบบเนี่ยต้องบอกค่ะว่าทำออนไลน์ทุกคนทำได้เหมือนกันหมดนะคะขายของได้เหมือนกันหมดนะคะสินค้าได้สินค้ามีเหมือนกันหมดแต่ประเด็นที่ไม่เหมือนเลยคือถ้าเกิดมันมีเรื่องของระบบมา
ครับ
support เรามันมีเครื่องมือมาช่วยเรานะคะเราจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะพอมาอยู่ในระบบของ
ครับ
The iCon เนี่ยมันมีระบบการ training ค่ะพี่เคนโดมีระบบในเรื่องของการช่วยตัวแทนโดยทั่วไปเนี่ยในการที่แบบเขาไม่ต้องมาลงทุนก้อนใหญ่แต่เขาสามารถรับรายได้ช่องใหญ่ๆได้เยอะมากนะคะตรงนี้ตอยเชื่อว่าสามารถช่วยให้กับคนที่มองหาโอกาสบนโลกออนไลน์ได้
ครับ ครับ บอกได้ไหมฮะว่าผลลัพธ์ในธุรกิจออนไลน์ของคุณจอยเนี่ยเราเปลี่ยนชีวิตขนาดไหนและเราสร้างผลลัพธ์ ยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะอันดับแรกเลยอะผลลัพธ์ที่จอยรู้สึกฟูเลยนะ
ฮะ ครับ
คือผลลัพธ์ทางใจ
อือฮึ
เพราะว่าจอยรู้สึกปลอดภัยไงถ้าเกิดสมมติวันดีคืนดีคุณหมอบอกว่าคุณจอยครับลูกต้องผ่าตัดแล้วเตรียมค่าใช้จ่ายไว้นะครับ3ล้านนะคะมันรู้สึกว่า3ล้านฉันมีให้
ครับ
นะคะต่อให้คุณหมอบอกว่าอีก3ครั้งนะคะก็คิดว่าหาได้นะคะเพราะว่าใน3ล้านก้อนแรกซึ่งณตอนนั้นเนี่ยมันมืดแปดด้านเลยว่า
ฮะ
อย่าว่าแต่3ล้านนะเงิน300,000ยังหาไม่ได้อะนะคะพอตอนนี้แบบ3ล้านแล้วเรามีรอไว้ให้เขานะคะมันรู้สึกเรามั่นคงทางใจแล้วนะคะรู้สึกว่าลูกปลอดภัย
ครับ ฮะ
นะคะพอรู้สึกว่าลูกปลอดภัยเนี่ยเราก็มีกำลังใจมากขึ้นนะคะทำงานตอนนี้จอยซื้อบ้านได้หลังนึงด้วยเงินสดนะคะก็ประมาณ4ล้านบาทนะคะแล้วก็ซื้อรถนะคะซื้อรถเก็บไว้นะคะของตัวเองนะคะแล้วก็ซื้อรถไว้ให้ลูกตอนนี้ลูกคนโตจอยก็ม.6
ครับ ฮะ ครับ
แล้ว
ฮะ เนี่ยฮะคือผลลัพธ์ครับคุณผู้ชมแค่ตัดสินใจ ลงมือทำนะฮะคือช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตแต่ผมเชื่อว่าไอ้ชีวิตของคุณจอยที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีวิกฤตไม่ต่างอะไรกับโควิด -19 มันวิกฤตเหมือนกันเลยนะฮะอยากจะให้คุณจอยให้กำลังใจคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะหลายคนเนี่ยไม่ได้ทำงานหลายคนต้องอยู่ที่บ้านหลายคนตกงานไม่รู้จะเริ่มต้นชีวิตยังไง
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ฮะเคยไม่เหลือเงินสักบาทและมีค่าใช้จ่ายอยู่ตรงหน้าคือ3ล้านถ้าฉันหาไม่ได้ ลูกฉัน อาจจะเกิดการสูญเสียก็ได้แต่เธอทำได้อยากให้กำลังใจคนที่ดูอยู่หน่อยฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะนะคะก็อยากจะฝากนะคะเป็นกำลังใจให้กับผู้ชมทางบ้านเลยนะคะว่าถ้าเกิดวันนี้คุณลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะคะเหมือนจอยในวันนั้นนะคะในวันที่ตัวเองมีวิกฤตนะคะแล้วเห็นโอกาสตรงนี้เข้ามาแล้วคว้าไว้แค่ศึกษาและลงมือทำค่ะจอยทำได้และจอยเชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนกันค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับแล้วก็ชื่นชมนะฮะคุณจอยมากๆอวยพรเหมือนกันครับขอให้เข้มแข็งแข็งแรงแบบนี้แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับคุณแม่หลายๆคนที่กำลังท้อแท้อยู่ที่จริงหัวใจของแม่เนี่ยนะครับสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ลูกของเรามีความสุข
ใช่ค่ะ
และวันนี้คุณจอยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่หลายๆคนนะฮะสุดยอดมากๆจริงครับขอบคุณที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เคนโดค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาคนน่าคุยแล้วนะฮะเราสองคนลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ